เจ ที สมาร์ทบัฟ ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ไปครับคุณผู้ชม เปลี่ยนบรรยากาศไปดู ควายไล่ทุ่งกันบ้างครับ มาดูซิว่า ควายไล่ทุ่งกับ ควายขังคอกนี่ ลักษณะจะแตกต่างกันไหม อันนี้วิวก็ภูเขาครับผม อยู่ที่อำเภอวังโป่ง บรรยากาศพื้นที่เลี้ยงนี่สุดยอดมากครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศเหมือนมาแรลลี่อาร์ตอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ด้วย นี่ขับรถข้ามคลองนะครับผม เสียนงคอก ทรัพย์สีทองครับพาเรามา โอ้โห บรรยากาศถ่ายควาย แบบใหม่ครับคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมจะได้ชมวิวไปด้วยครับ เพชรบูรณ์บ้านผมนี่มีอะไร Amazing หลายอย่างครับผม นอกจากจะมีวิวธรรมชาติที่สวยงาม ยังมีควายงามอีกหลายที่ครับที่บอยทีซีต้องไป ส่องให้ครบนู่นนะควายนอนอยู่ในน้ำคุณผู้ชม นู่น มาคุณผู้ชมมา ไปดู ควาย จะว่าไล่ทุ่งก็ไม่เชิงครับ เรียกว่าไล่ภูเขาดีกว่า ควายไล่ภูเขา อันนี้แม่น้ำแบบสุดยอดมากครับ โอ้โหยิ่งกว่าน้ำใสอีก ปกติเราจะอิจฉาแต่เทพารักษ์ฟาร์มครับ ควายได้นอนน้ำไหล นี่ ใสไหลเย็นด้วยครับ วังโป่งครับผม คุณพี่เจ้าของฟาร์มนี่ชื่ออะไรนะครับเนี่ย พี่แดน แดงอ๋อ พี่แดง พี่แดงนี่เป็นเจ้าของฟาร์มคุณผู้ชม มีควายงามสายพัฒนาครับ โอ้บรรยากาศแบบนี้ ไม่เก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมนี่ไม่ได้เลยครับ โน่นน่ะ อยู่ในน้ำโน่นน่ะ โอ้โห ได้นอนน้ำแบบ เย็นๆสบายๆครับน้ำไหล คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแต่แพะภูเขาครับอันนี้ควายภูเขานะครับ นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับ นะครับแล้วเขาก็จะเดินไปตามลำธารลำห้วยแบบนี้ บรรยากาศสุดยอดมาก ควายภูเขาคุณผู้ชม ไม่ใช่ควายไล่ทุ่งครับควายไล่ภูเขา โอ้ขึ้นมาข้างบนนี่ สวยมากคุณผู้ชม เป็นสายพัฒนาครับ พันธุกรรมส่วนใหญ่นี่มาจากไหนมั่งครับพี่แดง
ก็ แถวบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นควายเหล่าเหล่าวังโป่งนี่เหรอครับ
ครับ ก็มีลูกผสมเทียมอยู่ สองตัวนะครับ
ลูกผสมเทียม
ลูกหยกขาวตัวนึงลูกบิ๊กตัวนึง
อ๋อลูกบิ๊กอุทัยกับลูกหยกขาว
ครับ
ตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกบิ๊กครับ
ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย
ครับ
ลูกบิ๊กอุทัยก็ พ่อพันธุ์ จ่ายลูกแชมป์หลายสนามครับ แล้วก็ลูกหยกขาวนี่ตัวไหนนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกหยกขาว หยกขาวของน้ำไหม
ครับ
อ๋อได้ใส่หยกขาวไว้ เล็กๆลูกตัวไหนครับเนี่ย
ลูก เทพบุตร
เทพบุตร
ของสอกิโลทองครับ
อ๋อเทพบุตรสอกิโลทอง
ครับ
สอกิโลทองนี่ก็ เป็นพ่อพันธุ์แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้สอกิโลทองเยอะนะ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าจ่ายลูกดีนะ หนาตึ๊บเลย
กำลังอ้วน
ปล่อยภูเขาก็จริงคุณผู้ชมแต่ว่าเชื่องนะ อ๋ออันนี้คือลูกบิ๊กอุทัย
ครับ
บิ๊กอุทัยก็จ่ายลูกแกนแชมป์ครับ บิ๊กบอสกับบิ๊กบุรีรัมย์นี่โอ้โห ในสนามนี่ เชียร์กันคอแทบแตกครับ <laughs> สู้กันลูกบิ๊กอุทัย ชิงแกนแชมป์กันเองครับ อันนี้ก็ เพศเมีย
เนี่ย
ยืนสวยเนาะลูกบิ๊กยืนสวยจริงๆดูดิคุณผู้ชม
สามเอ็ดธันวานี่ก็สองขวบ
อ๋อสามสิบเอ็ดธันวานี่จะสองขวบ
ครับ
มีพี่น้องเรามาจีบเยอะไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับควายอยู่ในป่าครับ
ไม่มา อ๋อ <laughs> อยู่ในป่า ที่จริงเพชรบูรณ์เราเนี่ยมีควายดีๆเยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าสื่ออาจจะค่อยเข้าไม่ถึงครับ ไม่ค่อยเข้าถึงครับ เพราะว่า เนี่ยอยู่ในภูเขาอย่างว่าเนี่ย
เนี่ยอยู่ในป่า
<laughs> ครับแต่ก็ถือว่าเป็นควายดีครับ อ๋อลูกหยกขาวนี่ก็หนาตึ๊บเลยเนาะ
ยังซุกไม่ได้เพิ่งแข่งมาภายใน อยู่ใกล้ได้อยู่
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย ลูกหยกขาว
ได้ ได้ขวบแล้วครับ
ขวบหนึ่ง
ครับ
โอ้หนามาก
รับแขก
หนาตึ๊บเลย ดูดิ เมียเหมือนกัน
ตัวเมียครับ
โอ้ผลงานหยกขาว
ชอบเล่นกับคน
หยกขาวของน้าไหมคอกควายบ้านโนนคูนเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่น้าไหมถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตามมาเจอผลงานของหยกขาวครับที่เพชรบูรณ์ กระดูกแข้งขาใหญ่นะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี่กี่ตัวเหรอครับเนี่ย
ทั้งหมดแม่ใหญ่ห้านอกนั้นก็ควายสิบเอ็ดสิบสองตัวมั้ง
โอ้ทั้งหมดมีสิบสองตัว มีแม่ใหญ่ห้า อันนี้ก็โอ้อ่างดีมาก อ่างหนาๆลึกๆเนี่ยคุณผู้ชม ท้ายท้ายดีครับ แม่บล็อกตัวนี้ ท้ายนี่สี่สิบห้าองศาครับ ตามสูตรน้าไหมเป๊ะเลย น้าไหมบอกว่าถ้าควายท้ายสี่สิบห้าองศาครับจะจ่ายลูกดี เนี่ยจ่ายลูกมาเป็นตัวเนี้ย พี่น้องเราสนใจนี่ก็ แบ่งได้ไหมครับเนี่ย
มีครับ
มีอยู่เนาะ <laughs> มีตัว ก็เลี้ยงเพื่อพัฒนาเพื่อไปต่อเนี่ยเนาะ
ครับ
พี่แดงเนาะ
ครับ
สนใจก็ โทรมาคุยกันก่อนครับก็มาดูตัวกันได้ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมมาดูตัวอย่างนี้ติดต่อได้เบอร์โทรไหนครับเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
สามสี่หนึ่งหก
สามสี่หนึ่งหก
ครับแดงครับ
พี่แดงครับผม
ครับ
ที่นี่พิกัดพิกัด อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านวังไทรทองครับ
วังไทรทอง
ครับ
อำเภอวังโป่ง
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับตำบลซับเปิบ
ตำบลทับเปิดเหรอครับ
ซับเปิบ
ซับเปิบ
ก็พิมพ์เข้ามาไอ้กศนตำบลซับเปิบมันจะพาวิ่งเข้ามาเลย
อ๋อ
ครับผม
จับ จี พี เอส กศน
กศนตำบลซับเปิบ
ตำบลซับเปิบก็จะพาเข้ามา
หน้าคอก
หน้าคอกพอดีเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าสนใจ อยากได้สายพัฒนาครับไปเลี้ยง ก็มีทีเด็ดครับมีทีเด็ดอยู่ สองตัวครับลูกบิ๊กอุทัยกับลูกเจ้าหยกขาว
ที่ท้องอยู่กับท้องไอ้หยกอยู่บ้านครับ ตอนนี้ท้องสี่สี่แม่
อ๋อท้องสี่แม่ อันโน้นตัวโน้นท้องว่าง
ครับ ยังไม่ผสม
นี่คุณผู้ชมยังไม่ผสมเลย ก็ผลงานเนี่ยครับ แม่นี้ก็ถือว่าจ่ายลูกดีนะคุณผู้ชม ดูดิจ่ายลูกออกมาแบบนี้ก็ ว่าพอใจอะเนาะ <laughs> พอใจเลยเนาะพี่แดงเนาะ
ครับ
จ่ายลูกแบบเนี้ย หนาตึ๊บเลย
เกินตัวอยู่ตัวนี้
ครับถือว่าจ่ายลูกเกินตัวเลยแหละคุณผู้ชม ก็หลายตัวก็ทับพ่อดีๆไว้
ครับ ก็ผสมไอ้หยกไว้ท้องตัวนี้
อืม ผสมหยกขาวหยกขาวก็ แชมป์หลายสนาม <laughs> ผลงานหยกขาวแล้วก็เห็นเยอะแยะมากมายแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
คือจ่ายลูกออกมานี่หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมครับหยกขาว เอามาเดี๋ยวพี่แดงจะไล่ ตัวนี้มาให้เราชมนะคุณผู้ชม เลี้ยงภูเขาก็จริงครับแต่ว่าเชื่องมาก <laughs> เดินไปจับนี่จับชิวๆเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เนี่ย ตัวนี้สูงเท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ ประมาณนั้น
แต่ว่าอ่างนี่อ่างดีครับ แค่หลังก็ดีนะ เต้านมนี่จับกันเสมอลิบเลยคุณผู้ชม เต้านมนี่สวยมาก จับกันเสมอดีมาก
จ่ายลูกสูงดีครับตัวนี้
ครับถือว่าจ่ายลูกเกินตัวสุดๆอ่ะคุณผู้ชม เอาดูผลงานการจ่ายลูกใกล้ๆเป็นลูกตัวเมียด้วยครับ
ไปแล้ว
เห็นไหมครับตัวเล็กๆสีนี่สวยมาก จ่ายลูกออกมานี่หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมครับผม เนี่ยแล้วดูหน้าดิ คุณผู้ชมดูหน้าดิ <laughs> โอ้หนาตึ๊บเลย หน้าตาดีเลยครับตัวนี้
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเนาะ อืม เนี่ยควายจะใหญ่คุณผู้ชม ปากเขาจะใหญ่ๆแบบเนี้ย <laughs> ปากใหญ่ๆหูใหญ่ๆ เนี่ยครับคุณผู้ชม แม่นี้เด็ดครับเด็ดจริงๆจ่ายลูกตัวล้านมาแล้วครับแม่นี้คุณผู้ชมครับ จ่ายลูกตัวล้านมาแล้วนะครับผม ชื่อแม่อะไรนะครับ
ไทย
แม่ไทย คุณผู้ชมครับมาดูมาดูแม่ไทยนะครับถ้ามีโอกาสได้มา จ่ายลูกตัวล้านมาแล้วครับ มาคุณผู้ชม มาอีกหนึ่งข้อครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าไล่ทุ่งเลยครับผม <laughs> ไล่ทุ่งของแท้ แต่บรรยากาศดีมากนะ โอ้พื้นที่นี่สุดยอดจริงๆ นี่คุณผู้ชม ควายเราไล่ทุ่งครับ แม่ตัวนั้นเชิดดีเนาะ เชิดดีจัง หลักๆแล้วเหล่าไหนครับเนี่ย
เราตามบ้านนี้แล้ว
มี เหล่าวังโป่งเนี่ย
เราวังโป่ง วังโป่งนะเลี้ยงมาเรื่อยแหละครับ
อ๋อเลี้ยงมา ตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนาะ
ครับ
ชื่อคอกอะไรครับเนี่ย มีชื่อหรือยัง
เอ๊ยยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อนาคตจะเป็นฟาร์มใหญ่แล้วเนี่ย ผสมเจ้าโชค
มีแม่นึงลากไปผสมผ่านรอบแล้วครับ วันที่สองนี่ก็ครบเดือน
เอาเหรอครับผสมตัวเจ้าโชคเลย อ๋อคุณผู้ชมทีเด็ดครับทีเด็ด ทีเด็ดกลางป่าใหญ่ครับ
แม่นู้นแม่ ใต้ต้นพุทรานะครับ แม่ใหญ่นะ
ควายภูเขาคุณผู้ชม ผสมเจ้าโชคของคุณลุงอบต.ฤทธิ์ จากควายแม่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับ จนกลายเป็นควายฝูงใหญ่นะครับ นี่ก็ยี่สิบกว่าตัวนู่นละมั้งเนี่ย
ครับประมาณนั้น
ดูดิ จากควายแม่เดียว ตัวนั้นใช่ไหมผสมเจ้าโชค
ตัวนี้เราอุทัยด้วย
เราอุทัย
อะไรดูของแท้
นี่ครับคุณผู้ชม ทับเจ้าโชคอบต.ฤทธิ์ ลากไปผสมตัวเลยครับ นี่คัดหัวน้ำเชื้อของเจ้าโชคมาแบบเต็มที่เลยครับเนี่ย กระดูกดีครับเล็บดี นี่ชื่อแม่อะไรนะครับเนี่ย
ฮะ
ชื่อแม่อะไรนะครับ
ชื่อแม่นาง
แม่นาง
<laughs>
อ้าวชื่อเหมือนควายลุงอบต.ฤทธิ์ด้วย <laughs> แม่นาง
เรียกมันก็อีนางอีนาง มันเป็นควายสาวมาครับ ผมซื้อมา
อ๋อ มาจากเหล่าไหนครับเนี่ย
มาจากวชิระบารมี
อ๋อ มาจากวัชิระบารมี
เอ๊ะพี่แดงพ่อควายตัวนี้ของ ตาน้อยเนาะ
แม่นี้มาจากนครสวรรค์ ในนี้ผสมพ่อไหนไว้บ้างครับเนี่ย
ก็ ทีนี้ชุดรุ่นรุ่นนู้นก็ลากไปทับไอหยกอบตแดงครับ ไอหยกคอกนู้นครับ
อ๋อ หยกอบตแดง
ครับ นี่ยังไม่เพิ่งเป็นสัตว์ไปรอบนึงครับ อันนี้จะผสมเทียม ยังสองจิตสองใจอยู่ตัวนี้จะเอาไป
อืม
ลากไปอุทัยหรือว่าจะผสมเทียมลองดูก่อน
ครับ <laughs> เจ้าหยกอบตแดงก็ ใหญ่นะครับหางดีด้วย
ครับ
พวงหางยาวสวย
ลากไปทับของพี่ชายแล้วแหละ
อ๋ออบตแดงนี่เป็นพี่ชาย
อยู่ด้วยกันมาแบบพี่แบบน้องเมื่อก่อนผมก็อยู่
อ๋อ
คอกนู้นแหละครับอยู่ด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างโตฝูงก็แยกกัน
ครับ อืมพัฒนา
ครับ
ร่วมกัน
ครับ ก่อนก็อยู่เลี้ยงด้วยกัน
อืม
อยู่ที่นู่นนะครับ
เพชรบูรณ์บ้านเรานี่มีควายดีเยอะนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็พาคุณผู้ชมมาดู ควายภูเขาครับที่บ้านบอยทีซีนี่เอง เพชรบูรณ์บ้านเรานี่มีควายดีเยอะครับผม บรรยากาศท้องทุ่ง สนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อพี่แดงครับตามเบอร์ที่แจ้งไปได้เลยครับผม เอาเดี๋ยวให้ดูวิวก่อน เนี่ยคุณผู้ชม วิวสวยงามมาก ควายภูเขา โอเคครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ